ต้าน ดินเข้มแข็งทนทานลมกระชับแล้วอะไรครับ ตัวไฟก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่ามันมีพลังฮึกเหิมขึ้น ผลลัพธ์คืออะไรครับลำคอก็จะแข็งแรงบ่าแข็งแรง เน้นให้ทำทั้งสองอย่างนะครับคือถ้าคนป่วยหรือมีปัญหาแบบมันปวดอยู่อาจจะเน้นยืดเน้นเหยียดแบบเติมธาตุน้ำแล้วก็เน้นทำให้ลมไหลเวียนแบบที่หมอพูดไปตอนแรกแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มแข็งแรงแล้วไม่ค่อยปวดแล้วเราอยากจะเพิ่มความทนทานกลับไปนั่งได้ดีขึ้นใช้คอมใช้มือถือหรือขับรถอะไรก็แล้วแต่หรือสามารถเดินได้ทนทานขึ้นเน้นเป็นใช้ weight training หรือเป็นการเพิ่มพละกำลังมากขึ้นนะครับ ธาตุดินเนี่ยต้องบอกว่าคนจะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นแค่กล้ามเนื้อเป็นแค่กระดูกหรือว่าเป็นแค่ข้อผิวผมใช่ไหมคำตอบคือใช่นะครับอันนี้คือเป็นธาตุดินเด่นแต่ว่าจริงๆแล้วคำว่าดินคือพลังงานที่มันเกิดความมั่นคงแข็งแรงทนทานนะครับดังนั้นเนี่ยหมอจะพูดถึงเป็นการออกกำลังกายที่เพิ่มความแข็งแรงทนทานให้พวกกล้ามเนื้อข้อต่อกระดูกรวมถึงความเข้มแข็งทางจิตใจของเราทนทานของจิตใจคืออะไรครับ การยก weight training การออกกำลังกายแบบอึดแบบทนเช่นอะไรครับวิ่งระยะยาวมาราธอนหรือว่ายน้ำเนี่ยตอนหมอเป็นนักกีฬานะเขาจะให้ฝึกแบบ ว่ายเร็วๆเช่นแบบ100 เมตร400 เมตรอย่างเงี้ยว่ายไปกลับเร็วๆกับอีกงานนึงคือว่ายอึดว่ายอึดคือไม่เน้นความเร็ว ว่ายระยะยาวอันนี้คือเสริมธาตุดินด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า ธาตุดินมันเด่นเนี่ยลมก็ต้องเคลื่อนดินก็ต้องคลายแล้วก็มันก็ต้องแข็งแรงขึ้นนะครับอย่างเมื่อกี้ครับถ้าเรายืดเหยียดแบบเนี่ยครับอาจจะเติมน้ำไม่เคลื่อนให้ดินมันคลายให้ลมไหลเวียนนะครับแต่ถ้าเป็นการยืดเหยียดแบบอีกแบบนึงนะครับคือเป็นการเพิ่มดินให้แข็งแรงคือเราจะไม่ยืดอย่างนี้นะครับเราจะต้านกัน นะครับเห็นไหมครับยืดเหมือนเติมน้ำ ให้ชุ่มชื้นลมเคลื่อนดินคลายแต่ให้อย่างนี้ครับทำให้ดินมันเข้มแข็งขึ้นเนี่ยครับต้านกันเห็นไหมครับต้าน ดินเข้มแข็งทนทานลมกระชับแล้วอะไรครับ ตัวไฟก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่ามันมีพลังฮึกเหิมขึ้น ผลลัพธ์คืออะไรครับลำคอก็จะแข็งแรงบ่าแข็งแรง เน้นให้ทำทั้งสองอย่างนะครับคือถ้าคนป่วยหรือมีปัญหาแบบมันปวดอยู่อาจจะเน้นยืดเน้นเหยียดแบบเติมธาตุน้ำแล้วก็เน้นทำให้ลมไหลเวียนแบบที่หมอพูดไปตอนแรกแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มแข็งแรงแล้วไม่ค่อยปวดแล้วเราอยากจะเพิ่มความทนทานกลับไปนั่งได้ดีขึ้นใช้คอมใช้มือถือหรือขับรถอะไรก็แล้วแต่หรือสามารถเดินได้ทนทานขึ้นเน้นเป็นใช้ weight training หรือเป็นการเพิ่มพละกำลังมากขึ้นนะครับ ก็ หลายคนก็ ใช้วิธีนี้ครับคือยืดเหยียดก่อนอันที่2คือมาวิ่งมาออกกำลังกายให้มันไหลเวียนแล้วก็อาจจะแบบมาต่อด้วยการใช้ เพิ่มกำลังหรือว่าการใช้ weight training เวลาหมอไปยิมเนี่ยครับก็ใช้วิธีนี้ครับคือไม่ใช่มาถึงมายิมอย่างเดียวอันนี้สำหรับคนที่เพาะกล้ามเนาะแล้วหลายคนที่เพาะกล้ามแบบเน้นเพาะกล้ามเน้นเพิ่มความแข็งแรงเน้นเพิ่มหุ่นเน้นเพิ่มความ firm ความฟิตเนี่ยหลายคนนะครับพอให้วิ่งหรือให้เดินเยอะๆเหนื่อยง่ายเพราะอะไรครับเพราะมันไปสร้างกล้ามเนื้อหมดแต่ไม่สร้างความแข็งแรงให้กับระบบไหลเวียนไม่สร้างความแข็งแรงกับหัวใจแล้วหลายคนมาเนี่ยครับมารักษานะครับนวดไปเนี่ย แข็งเป๊กเลยครับแล้วก็การไหลเวียนไม่ดีด้วยลมอั้นท้องอืด มีภูมิแพ้มีระบบความเจ็บป่วยได้ง่ายทั้งที่กล้ามเนื้อแข็งแรงเพราะว่าเราส่งเสริมแค่ ความทนทานของธาตุดินซึ่งมันไม่ครบนะครับ ที่หมอมาพูดเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แค่เรื่องธาตุอย่างเดียวเป็นเพราะว่าต้องการให้คนกลับมาตระหนักว่าเราสมดุลดีเรื่องในการออกกำลังกายนะครับ โอเค อ่ะทีนี้ไปต่อนะครับก็ อยากชวนให้เห็นนะครับว่ามันมี การออกกำลังกายแบบถ้าเราบอกว่าเอ๊ะหมออย่างนี้มันต้องซื้อเครื่องยกน้ำหนักหรือต้องไปเข้ายิมเข้า weight training หรือเปล่าอะไรก็ใช่นะครับแต่ถ้าเราออกด้วยท่าของเราเนี่ยครับเช่นเนี่ยจากนี้ครับก็ยืด มันคือการเปลี่ยนทิศนะครับจากการยืดเป็นการต้านเนี่ยครับแล้วก็ถ้าคนที่เป็นเข่านะครับสมมตินี่เข่าเนาะแล้วก็กระดกข้อเท้าขึ้นมาให้มันตึงค้างไว้นะครับ ต้องยืดให้ดูอีกแล้วเนาะ <laughs> อ่ะมาก็คือเนี่ยครับจากเนี่ยคือการยืดเหยียดเนาะการยืดเหยียด ยืดเหยียด แต่ถ้าเราจะเพิ่มแข็งแรงนะครับจากการยืดนะครับ เราเป็นการค้างไว้แล้วกด อันนี้สำหรับสมมติท่านั่งนะเราค้างเห็นไหมครับ ค้างไว้ในตรงนี้เกร็งนะครับ หรือถ้าเรามีตุ้มถ่วงน้ำหนักก็ถ่วงได้นะครับดังนั้นเนี่ยจะเข้ายิมไม่เข้ายิมก็ได้นะครับขอให้เรารู้ว่าจากการที่เรายืด เป็นเราต้านนะครับอาจจะแบบมีราวมาเราต้านเราต้าน เนี่ยครับมันก็เป็นการเพิ่มแข็งแรงได้เหมือนกันนะครับ โอเค ระหว่างนี้นะครับจะลอง ปักลิงก์ไว้ให้นะครับคนที่รู้สึกว่าอยากจะไปยิมเนี่ยเขาจะมีเครื่องออกกำลังกายเยอะอยู่แล้วนะครับที่เป็นการเพิ่มกำลังแต่ถ้าคนที่อยากอยู่บ้านแล้วทำนะครับมีการออกกำลังกายเพิ่มกล้ามเนื้ออย่างไรที่ถูกวิธีนะครับก็ขอบคุณนะครับของ ศิริราชนะก็เป็นโรงพยาบาลปิยมหาการุณนะครับก็ได้แชร์ตัวรูปต่างๆไว้นะครับ ก็ นะหมอก็เรียนศิริราชมาก็เอาสึกว่าดูแล้วก็น่าสนใจนะครับเอามาแชร์กันนะครับ คนที่สะดวกเข้าไปดูในปักหมุดนะครับเชิญชวนนะครับก็เข้าไปดูนะครับจะมีการออกกำลังกายตั้งแต่กล้ามเนื้อแขนนะครับที่เมื่อกี้หมอบอกว่าก็คือเขาใช้ผ้าเนาะอย่างที่บอกถ้าไม่มีเครื่องออกกำลังกายไม่มีพวกตัว เบลดัมเบลเนาะยกน้ำหนักเนี่ยเราใช้ผ้าก็ได้ครับเพราะเป็นการต้านแรงของตัวเอง เห็นไหมครับถ้าหมอสอนคนไข้เนี่ยเวลาเรากดจุดเสร็จหรือเวลาเราโค้ชเราแนะนำให้เขาทำเนี่ยเราจะลองต้านแรงคือให้เขาฝึกต้านแรงกับมือหมอ แต่ถ้าเราทำเองที่บ้านเนี่ยเราต้านแรงกับผ้าก็คือใช้ผ้าดึงนะครับ เตรียมรูปมาให้ดูนะครับมีกล้ามเนื้อแขนมีกล้ามเนื้อขามีกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวหรือคนที่รู้สึกว่า ทำอยู่แล้วเนี่ยคืออะไรครับ คือการ planking planking คือนอนเนี่ยแล้วก็เกร็งไว้นะครับ หมอจะทำให้ดูก็ไกลอยู่เนาะมันคือการ plank เนาะแล้วก็การนี้ครับ ท่านี้ครับท่านี้ เขาเรียกอะไรครับ ยก วิดพื้นวิดพื้น แล้วก็ ถ้าหมอที่ต้องฝึกนิ้วนะครับเขาเรียกว่ายกกระดานนะครับ เนี่ยเอานิ้วตัวเองทั้ง 10นะครับโยงไว้แล้วก็เอาตัวลอย ซึ่งแน่นอนครับ ทำได้นะครับ หมอที่ฝึกมาเหมือนอะไรครับเหมือนจอมเซาหลินไหม นี่ครับเห็นไหม หมอนี่ครับ มือเดียวได้เลยนะครับเนี่ยโอ้โหสุดยอด นิ้วเรียวยังได้เลยครับ เหมือนเล่นกลนะครับ <laughs> แต่ว่ามันคือการฝึกจริงนะครับ เพิ่มความทนทานแข็งแรงให้กับนิ้วของเราเพื่อเอาไปรักษาคนไข้ได้นะครับ แล้วก็ด้วยความที่หมอเรียนยิมนาสติกนะหมอก็จะตีลังกานะเหมือนเขาเรียกหกสูงนะตีลังกาแล้วก็เอามือคว่ำลงมาเห็นไหมมันมีการฝึกหลายรูปแบบนะครับ คล้ายๆเส้าหลินจริงนะครับคล้ายๆมวยคล้ายๆแบบกำลังภายในนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันฝึกได้นะครับ โอเค ใครมีอะไรมาแชร์กันนี้นะครับ หมอเคยฝึกนี้มาเจ๋งมากเลยนะครับ แชร์ได้แชร์ได้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับพอธาตุดินเสร็จแล้วนะครับ อีกงานหนึ่งคือมาราธอนครับ เป็นการวิ่งนะครับ แต่เอ๊ะเป็นการวิ่งแบบที่ ถ้าลมเคลื่อนไปเรื่อยๆ หรือเคลื่อนอย่างต่อเนื่องนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าลมเด่นนะครับ อันนี้ดินจะเด่นกว่า เพราะอะไรครับ เพราะมันเพิ่มความทนทาน สังเกตไหมครับ นักวิ่งที่วิ่งระยะ ยาวเนี่ยกล้ามเนื้อน่องจะใหญ่มาก หรือนักกีฬาที่ปั่นจักรยานเยอะๆเนี่ยกล้ามเนื้อน่องแข็งแรง คือเหมือนกับเล่นเวทเฉพาะน่องเฉพาะขา เพราะอะไรครับ เพราะเขาต้องเพิ่มความทนทาน อันนี้ครับเป็นสิ่งที่หมอเองก็ไม่ได้ทำจนชำนาญนะ เพราะหมอก็มาเน้นแบบออกกำลังกายที่มันอยู่ที่เรา สะดวกในชีวิตประจำวันมากกว่านะครับ แต่บางคนที่เขาชอบวิ่งระยาวๆเนี่ยเขาฝึกกันที10กิโล20กิโล40กิโลก็มีนะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตของเรานะครับ แต่อันนี้ก็สนับสนุนนะครับ คนที่วิ่งได้ก็จะเป็นผลดีในระยะยาวนะครับ ทั้งธาตุดินทนทานธาตุลมก็เคลื่อนได้แข็งแรงนะครับ แล้วก็มันก็แน่นอนครับ ถ้าเราวอร์มดีก็มีความยืดหยุ่นด้วย